กรรพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภุมิพลอดุลยเดชมหาราชบรม,มนาถบพิตรเพื่อช่วยเหลือราษฎรในถิ่นทุรกันดารที่ยากลำบากในการเดินทางไปหาหมอฟันด้วยการนำบริการทันตกรรมเคลื่อนที่ไปหาประชาชนโดยเริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกโดยรถยนต์ทำฟันเคลื่อนที่พระราชทานหนึ่งคันเมื่อวันที่19มษายน พุทธศักราช2513ที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ปัจจุบันหน่วยธันตกรรมพระราชทานมีอยู่ในทุกภูมิภาคของประเทศให้บริการตรวจฟันวินิจฉัยด้วยภาพรังสีถอนฟันผ่าตัดฟันคุดขูดหินปูนอุดฟันรักษาคลองรากฟันใส่ฟันเทียมและให้ความรู้ด้านทันตสุขศึกษาอย่างครบวงจร นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมีได้13ตุลาคมพุทธศักราช2566วันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนก,กาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรม,มนาถบพิตน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิรันดร์ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทกรุงเทพโทรศน์และวิทยุจำกัด กรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนและบริษัทมีเครือกรุงศรี